เทคนิคการจับคู่สีนะครับที่คุณฟังเสร็จปุ๊บนำไปใช้ได้ทันที 100% เลยไปยังไงมาฟังกันครับผม step แรกเลยคือการจับคู่สีคู่ตรงข้ามครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามี background สีเข้มเราใช้ฟอนต์สีสว่างถ้าเรามี background สว่างเราก็ใช้ฟอนต์สีเข้มไม่ต้องไปนั่งจำว่าขาวห้ามคู่กับเหลืองนะดำคู่กับน้ำเงินไม่ได้นะอันนี้ไม่ต้องไปนั่งจำเสียเวลาจำแค่ว่า background มืดฟอนต์สว่าง background สว่างใช้ฟอนต์มืดแค่นั้นเองนะครับและที่สำคัญอย่าลืม keep look สีตัวเองด้วยแบรนด์ไหนเราใช้สีอะไรใช้สีนั้นตลอดเช่นแบรนด์เราใช้สีแดงนะครับแล้วทีนี้อยากใส่ข้อความไว้บน background สีแดงใช่ไหมเราก็ต้องดูว่าฟอนต์ขาวหรือฟอนต์ดำอ่านง่ายกว่ากันถ้าฟอนต์ไหนอ่านง่ายกว่าก็เลือกฟอนต์นั้นเลยนะครับจำไว้แค่นี้พอจับคู่สีจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณและไม่มีปัญหาเลยเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมดาวน์โหลดอีบุ๊กเช่นเดิมนะครับสวัสดีครับ